สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ เรามาดู Isuzu กระบะตอนเดียว สองจุดห้า อี เอ็กซ์ ปี สองพันหก จด สองพันเจ็ด นะครับ รุ่นนี้เป็นไฟเฉียงแล้วนะครับ เชนแล้ว เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องนิ่งๆครับ น้ำไม่ดัน ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ของเหลวเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งระบบนะครับ สีสวยเงาๆ เก็บงานให้แล้ว กระจังหน้าโลโก้ ไม่มีบุบไม่มีชนนะครับ ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายไม่หมองไม่แตกลายงา ไลเนอร์ใส่เพิ่มให้ใหม่ คันนี้พร้อมขนของพร้อมบรรทุกครับ ภายในเบาะสวยนะครับ เบาะใหม่ๆเลยไม่มีแตกไม่มีขาด ช่วงล่างแน่นๆครับ แอร์เย็นเครื่องเสียงมีพร้อมฟัง สภาพรถพร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกนะครับ ขับเข้าไร่เข้าสวน ขนยางขนมันได้สบายๆครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ